โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 11 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2482 เดิม ชื่อโรงเรียนสตรีสุราษฎร์ธานี ในปีพุทธศักราช 2521 ได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ปัจจุบันมี 73 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 3,011 คน ครู 134 คน ลูกจ้างประจำ 10 คน ลูกจ้างชั่วคราว 48 คน ตั้งอยู่ใจกลางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี แวดล้อมด้วยหน่วยงานราชการ วัด ย่านธุรกิจ ศูนย์กลางการคมนาคม ที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการบริหารจัดการศึกษา สถานศึกษาจึงต้องสร้างขีดความสามารถขององค์กรให้มีสมรรถนะสูง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมดังกล่าว วิสัยทัศน์ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ฝ่ายบริหารโรงเรียน นายสุชาติ หงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา นางจันทราศรีสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางนงการเครือหงส์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายสมชายกิจคาม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานอำนวยการ นายวิเศษวรรณศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายสาธรลิขชัย ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา นายทรงยศยอดดนตรี นายกสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา นางวลยา ยอดดนตรี ประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ได้จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดอย่างหลากหลาย เช่น การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การฝึกทักษะด้าน ICT ศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรีและกีฬา การพัฒนาดูแลสิ่งแวดล้อม การบำเพ็ญประโยชน์ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาและวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมทอดผ้าป่าโรงเรียน กิจกรรมด้านประชาธิปไตย กิจกรรม To be number one ผลจากการจัดกิจกรรมทั้งหมดในโรงเรียน ล้วนส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต คิดและวิเคราะห์ในการตัดสินใจทำสิ่งใดๆ จนมีทักษะติดตัวนำไปใช้ในการวางแผน ค้นหาสิ่งใหม่ที่เกิดคุณค่ากับสังคม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับโล่สถานศึกษาดีเด่น ด้านชมรม To be number one ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมเป็นพลังสำคัญ ในการดำเนินกิจกรรม รณรงค์สถานศึกษาปลอดยาเสพติด ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นแกนนำโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง จากสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ ชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชนะเลิศการสร้างเว็บเพจ ประเภท CMS Content Management System ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัล 11 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 63 ประจำปีการศึกษา 2556 ผลการสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2556 ระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา เฉลี่ยร้อยละ 10.44 ระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 ค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา เฉลี่ยร้อยละ 7.35 และเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานขนาดใหญ่ ปีการศึกษา 2552 ในปี 2554 คว้ารางวัลชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง พลาสติกจากเกล็ดปลา ระดับโลกถึง 5 รางวัล ล่าสุด รับรางวัลที่ 2 ระดับโลก โครงงานเรื่อง บทบาทของหอยทากในสวนยางพารา ชื่อของนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลกทั้ง 3 คน ถูกจารึกเป็นดาวเคราะห์น้อย สร้างความอิ่มเอิบใจให้แก่ชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่า โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาได้จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ สร้างนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณลักษณะตามเป้าประสงค์ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนองตอบความต้องการของสังคมและชุมชนโดยรวม ส่งผลให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น นำนักเรียนมาสมัครเข้าเรียนสูงขึ้นทุกปี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดให้เป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง ในปีการศึกษา 2557 โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย
Welcome, Intel ISEF 2011.
Our first place award winners in environmental management are from Mong Surat Thani, Thailand, Pornwasu Pongterawan, Tampicha Fong Kai Pabun, and Arada Sungkanit. The best of category award winners in environmental management are from Mong Surat Thani, Thailand, Pornwasu Pongtherawan, Tampicha Fong Kai Kabun, and Arada Sungkanit.
ค่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นมารับรางวัลที่ใหญ่ขนาดนี้
We are here today to recognize the award winners for Intel ISEF 2012.
From Surat Thani, Thailand, Jatuporon Chawipak, Anatapong Chinara, and Nantakan Longlod.
Thailand!
รู้คุณทุกนาม ไม่เคยแคร่นครามของไทยที่มาดีทา